LGBTQ ในค่ายทหารไทยที่กำลังพลส่วนใหญ่เรียกกันว่าเจ๊เจ๊เนี่ยนับเป็นกำลังพลทรงคุณค่าที่สร้างมิติใหม่ให้กับกองทัพไทยเลยทีเดียว โดยเดือนนี้เนี่ยก็เป็นช่วง Pride Month พอดิบพอดี Valor Story EP 20 ก็เลยจะพาทุกท่านไปรู้จักกับทหารไทยหัวใจ LGBTQ เหล่านี้กันครับ
เป็นหรือไม่เป็น
ไม่ได้เป็นครับ
เป็นหรือไม่เป็น
ไม่ได้เป็นนี่ล่ะ
ในยุคปัจจุบันที่ทั่วโลกเนี่ยเริ่มผลักดันเรื่อง LGBTQ กันอย่างกว้างขวาง ซึ่งในค่ายทหารที่มีแต่เหล่าชายชาตรีซะเป็นส่วนใหญ่เนี่ยก็มีกำลังพลที่เป็น LGBTQ อยู่ด้วยเช่นกัน แล้วถ้าจะพูดถึงสัดส่วนต่อกำลังพลทั้งหมดในกองทัพก็น่าจะประมาณการหรือว่ากะได้ยากอยู่ แต่ถ้าไปวัดดูสัดส่วนในโรงเรียนทหารที่เป็นแหล่งกำเนิดกำลังพลเนี่ยก็คาดว่าน่าจะมีราวๆ 2-10% ที่เป็น LGBTQ เลยทีเดียว ซึ่งแต่ละคนก็มีความหลากหลาย ไม่ได้มีแต่เจ๊ที่ออกสาวเพียงอย่างเดียว ตามตัวย่อ LGBTQ+ นั่นแหละครับ โดยบางคนเนี่ยอาจจะเริ่มเส้นทางการมาเป็นทหารไทยจากการโดนเกณฑ์เป็นพลทหาร หรือบางคนเนี่ยอาจจะโดนครอบครัวบังคับมาสอบ แต่คนที่ชื่นชอบแล้วก็อยากปฏิบัติหน้าที่เป็นทหารเพื่อปกป้องประเทศเนี่ยก็มีไม่น้อยเช่นกัน ซึ่งคนภายนอกเนี่ยอาจจะมองว่าการเป็น LGBTQ อาจจะขัดแย้งกับการเป็นทหารที่ต้องแสดงความเข้มแข็งอดทนดุดันอย่างนั้นหรือเปล่า ก็ต้องบอกว่าเมื่อถึงจุดที่ต้องปฏิบัติหน้าที่ หรือต้องแสดงความเป็นทหารออกมาเรา LGBTQ ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะทำหน้าที่ได้เป็นอย่างดี ไม่ได้มีผลเสียในการปฏิบัติหน้าที่แม้แต่น้อยครับกลับกันเจ๊ๆบางคนเนี่ยยังมีร่างกายและก็จิตใจที่แข็งแกร่งเหมาะจะเป็นทหารไทยมากกว่าผู้ชายทั่วไปด้วยซ้ำอย่างในการฝึกหลักสูตรต่างๆ หรือที่โรงเรียนทหารเนี่ยก็จะมีผู้ชายบางคนเลือกจะลาออกกลางทาง แต่ LGBTQ หลายคนเนี่ยก็ยังอดทนมุ่งมั่นฝึกต่อจนจบหลักสูตรได้ แต่ว่าเจ๊ๆบางคนที่ร่างกายอาจจะแข็งแรงน้อยกว่าคนอื่นเนี่ยก็มีเหมือนกัน ซึ่งก็จะมีปะปนกันไปเหมือนกับผู้ชายนั่นแหละครับ แต่ถึงอย่างนั้นก็ไม่ได้ส่งผลต่อการปฏิบัติหน้าที่แน่นอนครับ เพราะขนาดในหน่วยรบพิเศษของไทยก็ยังมีหลายคนที่เป็น LGBTQ เลย ต่อไปเรามาดูข้อดีของการมี LGBTQ ในค่ายทหารกันดีกว่า โดยจุดเด่นคือเจ๊ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นคนเฮฮา มีอารมณ์ขัน ก็เลยจะสร้างเสียงหัวเราะให้กับเพื่อนๆในหน่วยได้เป็นอย่างดีนั่นเอง นอกจากนี้การที่เป็นเจ๊เนี่ยก็ส่งผลให้ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องการชกต่อย หรือมีเรื่องกันเวลาเมา แต่ปัญหายาเสพติดเนี่ยก็แทบจะไม่มีด้วย เนื่องจากต้องดูแลสุขภาพผิวพรรณแล้วก็หน้าตาเป็นประจำ เรื่องการประสานงานต่างๆก็คล่องแคล่วฉับไว ยิ่งเวลาต้องไปประสานงานกับชาวบ้านเนี่ยก็ยิ่งง่ายเลย เพราะคนทั่วไปเนี่ยเวลาเห็นทหารมาก็จะเกรงๆใช่ไหมแต่พอเป็นทหารที่เป็น LGBTQ มาคุยด้วยเนี่ยชาวบ้านที่เป็นผู้หญิงหรือว่าคนแก่ๆก็จะสบายใจแล้วก็พูดคุยกันได้ง่ายขึ้นนั่นเอง แล้วที่สำคัญก็คือผบชาก็ไว้ใจด้วยเช่นกัน เพราะผบชาบางท่านเนี่ยอาจจะห่วงลูกสาวห่วงเมียไม่ชอบให้ทหารที่เป็นผู้ชายเนี่ยมายุ่งกับที่บ้านเท่าไหร่ แต่กับทหารที่เป็น LGBTQ เนี่ยผบชาบางท่านเนี่ยสนิทถึงขนาดที่ว่าชวนไปกินข้าวกับครอบครัวที่บ้านได้เลยทีเดียว เพราะว่าไม่ต้องระแวงกลัวว่าจะไปทำอะไรลูกเมียเขานั่นเอง แต่ว่าเจ๊ๆบางคนที่อาจจะทำเรื่องไม่เหมาะสมก็มีเหมือนกันนะครับ อย่างการใช้อำนาจบังคับผู้ใต้บังคับบัญชาให้มาทำเรื่องอนาจารหรือมาดุกดุยให้ ซึ่งอะไรต่างๆพวกนี้เนี่ยก็ขอให้ยับยั้งชั่งใจกันหน่อยนะจ๊ะ เดี๋ยวจะเสื่อมเสียกันไปหมดค่ะ ส่วนเรื่องของการดูแลผิวพรรณก็อาจจะมีเยอะกว่าผู้ชายนิดหน่อย อันนี้ก็รบกวนเพื่อนๆหรือว่าผบชาเนี่ยเข้าใจพวกเขาหน่อยนะครับ สุดท้ายสำหรับ LGBTQ ที่อยากเป็นทหารแต่ลังเลอยู่ว่าจะเป็นไปได้ไหม จะปรับตัวได้หรือเปล่า จะโดนนั่นโดนนี่ไหมก็ต้องบอกเลยครับว่ายุคนี้ทหารเขาเปิดกว้างมากๆแล้วครับถ้าเป็นยุคก่อนอย่างเมื่อ 10 ปีหรือว่า 20 ปีที่แล้วเนี่ยอาจจะมีการบูลลี่การเอา LGBTQ มาเป็นตัวตลกมาทำอนาจารต่อหน้าคนเยอะๆซึ่งการทำแบบนี้เนี่ยบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ล้าหลังมากๆแต่ในปัจจุบันเนี่ยมันไม่ค่อยมีเหตุการณ์แบบนั้นแล้วทหารเราก็เคารพกันและกันมากขึ้นถึงแม้ว่าในระหว่างฝึกหรือปฏิบัติหน้าที่เนี่ยเราต้องแสดงถึงความเข้มแข็งแต่เมื่ออยู่นอกเวลางานหรืออยู่กับเพื่อนพี่น้องเราสามารถเป็นตัวเองได้อย่างเต็มที่ส่วนในระหว่างฝึกถึงแม้ว่า LGBTQ ส่วนใหญ่จะชอบตอนที่แก้ผ้าอาบน้ำร่วมกับคนอื่นมากที่สุดแต่ถ้าใครอายก็สามารถใส่กางเกงในอาบน้ำได้เหมือนกันครับเพื่อนๆส่วนใหญ่เนี่ยก็เข้าใจกันอยู่แล้วส่วนใครที่ตอนนี้เป็นทหารอยู่แต่ไม่กล้าแสดงออกว่าตัวเองเนี่ยเป็น LGBTQ ก็ไม่ต้องกลัวนั่นกลัวนี่ครับเราไม่ได้ทำอะไรผิดเราแค่เป็นตัวของตัวเองเท่านั้นเองแล้วสำหรับหน่วยไหนที่ยังติดกับวัฒนธรรมเรื่องเพศที่ล้าหลังและค่านิยมเก่าๆก็ขอให้เปิดโลกแล้วก็ยอมรับความหลากหลายกันเถอะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้ทหารไทยหัวใจ LGBTQ ทุกคนปฏิบัติหน้าที่กันต่อไปนะครับใครมีความเห็นยังไงก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับแล้วพบกันใหม่กับ Valor Story EP ต่อไปนะจ๊ะบ๊ายบายค่ะคลิปนี้คือพูดโคตรอย่างเท่เลย นอกจากจะทำคอนเทนต์หนุกๆแล้ว พวกเรา Valor Tactical ยังเป็นร้านค้าที่นำเข้า และจำหน่ายอุปกรณ์ทางทหารจากแบรนด์ชั้นนำระดับโลกโลกโลกทั้งอเมริกาและประเทศชั้นนำในยุโรป สนใจเข้ามาดูร้านค้าได้ที่สตรีวิทยา 2 ซอย 23 หรือเลือกดูสินค้าทางออนไลน์ได้ทุกช่องทาง เดี๋ยวผมแปะช่องทางการสั่งซื้อไว้ให้ด้านล่างนะจ๊ะ หากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ Subscribe ให้พวกเราด้วย คอนเทนต์ที่ทำด้วยความตั้งใจก็ต้องทำแล้วทำอยู่ทำต่อสิครับ